เคครับผมก็กลับสวัสดีท่านผู้ชม ทุกทุกท่านนะครับผม วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Minecraft กันอีกเช่นเคย ก็จาก EP ที่แล้ว ก็ ไม่รู้ก็ได้ฟาร์มวัว แล้วก็ ไม่รู้ลืมแล้ว ก็ไปดูคลิปเก่าได้ ขึ้นหน้าด้าน EP นี้ก็จะไป ลงดันเจียน กัน ก็อันดับแรกเตรียมของอุปกรณ์ให้พร้อม แค่นี้พอเปลือง งบมีน้อย ใช่งบมีน้อย ไม่เอาไปเยอะเดี๋ยว ไปปุ๊บตายของหาย หมด มันก็ดูเสียดาย แล้วก็จะหา ดันเจียนใกล้ๆบ้านไม่ไกลไม่ไกล ใช่ใกล้ๆไม่ไกล ครับขวานก่อนเพื่อความปลอดภัย ถามว่าดาบมีทำไมไม่ใช้ มันเบา ใช่มันเบา แค่นั้นแล้วไปหาเหมืองกัน ว้าว iron golem ฆ่าซอมบี้ได้ ฮะ อะไรนะ iron golem มัน NPC ฆ่าซอมบี้ได้ด้วย มาถึงก็เมาแล้วนะนั่นนะ ตามนั้น หาเหมืองแป๊บ โอ้น่าสงสารเขานะครับ เอาเตียงไว้ได้ไหมเผื่อมืด ไปด้วย ไปสำรวจตรงนั้นเนี่ย ยังไม่เคยไปเลย อันนี้ไบโอม อะไรวะไบโอมอะไรวะ สวรรค์หน้า มั้ง อยากเจอไบโอมไอ้ที่มันมีอ้อยอะ อยากเลี้ยงหมีแพนด้า ใช่ อุ๊ย เหมือง ไม่น่ามี ภารกิจวันนี้หาเหล็กให้ได้ จะ เดี๋ยวนะ เห็นเลยใช่ไหม นู่น ต้นไม้สูงๆนู่น โอ้โห ฮะ ไปเก็บโกโก้กันดีกว่า อุ๊ยเห็นโกโก้เห็นโกโก้ เดี๋ยว เอ้ยทำคุกกี้กินได้นะ เออเนาะเพราะเรามีอ้อย แล้วก็น้ำตาล เก็บ มีอะไรเอาหมด อ๋อ มีเสือด้วย ไปตัดต้นไม้ สัก ต้นนี้มันก็ดูใหญ่เกิน นี่ไงโกโก้ ไม่รู้ตัดเลย ได้โกโก้มาด้วย เอ๊ะหรือที่บ้านเรามีวะ ใช่มี แต่ไม่มีไม้ เดี๋ยวไปปลูกที่บ้านดีกว่าต้นไม้อะแบบเนี้ย ปลูกต้นไม้ใหญ่ๆอะ เดี๋ยวรอซีดมันร่วง ย้อนกลับไปที่ต้นคลิป วันนี้เราจะไปตะลุยเหมือง ใช่ตะลุยเหมือง นี่แหละตะลุยเหมือง เหมืองลึกมากนะ ซีดดรอปแล้ว เราอยู่3ต้นขออีกต้นนึง ขออีกต้นนึง ไม่ดอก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  ต้นไม้ขึ้นอยู่กับติดนึง ดีเหมือนกัน ได้แล้วมั้ง ครบละ อย่าง ขุดไปหมดแล้ว มีอะไรเอาให้หมด ผมยังไม่ได้ไปลงไอ้นี่นะ ตายแล้วของไม่หาย ยังไม่ได้ลง คิดว่าจะไปไอ้นี่มาอยู่ อยากให้โหลดมอดอะไรก็บอกได้ เดี๋ยวโหลดได้ ถ้ามี วงเล็บ รู้สึกเหมือนเห็นเป็นปราสาทใช่ไหม ใช่ โอ้ ครับ น่าจะเข้าใจทำไม ถึงใช้ขวาน ขวานมันแรงกว่าดาบไงล่ะ เมื่อกี้ตีสองทีตาย ไม่ดอก โอ้ไบอันผมเกิดปัญหาใหญ่แล้วล่ะ จำทางกลับบ้านไม่ได้ อ๋อ ใช่ มาตรงนี้ ไบอันแค่นี้คุณก็ จำทางกลับบ้านไม่ได้แล้วสินะ โอ้ให้ตายเลย EP นี้ทำอะไรดีหาเหมืองนะ ตอนนี้มีทุกฤดู แล้ว แต่ไม่มี หิมะ อะไรอ่ะด้านหน้าประตูนรกอ่ะ ใช่ดูเหมือนประตูนรกเลย ไปไหมเดี๋ยวมันจะมืดแล้ว เอ้าจำทางกลับบ้านตัวเองไม่ได้เดี๋ยว ใช่ที่เดิมมั้ยนะ ประตูนรกอันเก่ามั้ยนะ จำไม่ได้ ใช่ด้วย น่าจะใช่ เออใช่ ใช่มันเป็นประตูเก่าที่เคยมา แอปเปิลทอง ว้าวของดี แคปพิกัดนี้ไว้แป๊บ โอเค แต่ว่าแคปไว้ทำไม คุณดูนี่สิ ลูกพี่เจอทอง2ก้อน 3รู้สึกมันต้องนอนถ้าไม่นอนรู้สึกมันไม่ดี ไปกลับบ้านกันดีกว่า จำพิกัดตัวเองไม่ได้ด้วยไม่ได้จดไว้ สวยแล้ว ก็ EP นี้ก็ต้องจบไว้เพียงแค่นี้แหละยัง เดี๋ยวไปตะลุยเหมืองดีกว่าไปจริงๆอะ อันนี้ไปจริงๆอะไปแน่ ผมก็เดินมาไกลเหมือนกันนะเนาะ เดินมาไกลเหมือนกันนะ ช่วงนี้มีอะไรก็ต้องคลายหมด ไม่ดรอป เห็นไหม ไม่ดรอป กระโดด3ทีตาย1 2ไม่โดด ไม่โดด ไม่ดรอปหนังเหรอ เอ้ยดรอปอยู่ ไม่เห็นว่ามันดรอป ใช่แหละคุณตาเถื่อ EP นี้ต้องไปหาเหมือง เพราะฉะนั้น ปลูกอ้อยไว้ตรงไหนดี อ๋อตรงนี้ผมว่ามัน ได้ละ ขุดบล็อกไปขุดไปขุดไป ขุดไป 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 ค้างเดี๋ยว ขุดไป ขุดไป ขุดไม่ได้ ขุดลงไปขุดลงไป ขุดไปขุดไป ขุดไป สักพักหนึ่ง ขุดต้องนาน สรุปมีที่ขุด แต่ไม่ใช้ งงเหมือนกันถ้ามีนะ ไม่ ว่า ไป ทำไมถามว่าต้องมาปลูกอ้อยตรงนี้ ก็ จะให้ตอบตรงๆเลยก็ ไม่รู้ มาปลูกอ้อยทำไมตรงนี้ อัวก็ไม่รู้เหมือนกัน ปิดป้าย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  ฟาร์มอ้อยแบบเล็กๆ ประมาณนี้ มีตรงไหนได้ก็พอ ฟาร์มอ้อยดูแปลกเนาะ ไม่อย่าเรียกว่าแปลก อันเนี้ย มันมีคนทุบบล็อกผมอะเมื่อกี้อะ ใครอะ ผมไม่ได้ทุบนะ นี่ฟาร์มอ้อย DIY ชั่วคราว ไปนอนกันดีกว่าน่าจะมืดแล้ว ไม่มีข้าวเลย ทำฟาร์มข้าว ต้องปลูกแล้ว ส่งเตียงไม่ถึงที่ เก็บของเก็บของมีอะไรเก็บให้หมด ชุดเกราะก็อยากใส่ แต่ไม่แน่ไม่ดีหรือว่าดีก็ อยากใส่ แต่ต้องเก็บเอา ตอนนี้ก็ ไม่ลืมของไม่ได้จับของ หนึ่ง ไม่มีอะไร ก็ มีแต่ก็ไม่ทำ ใช่ไหม เดี๋ยวมาปลูกต้นอันนี้กันดีกว่า เรียกอะไรวะ ต้นไอ้ที่มันเป็นช็อกโกแลตอะ โคโคนัทอะ ใช่ปะ เรียกโคโคนัทป่ะ ปลูกตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกัน 2 3เว้นไหม มืดแล้วเหรอ มืดแล้ว โอ้พระเจ้าจอร์จแมงมุมเต็มเลย อย่างน้อยก็ดีอะไม่มีตัวเขียวๆอะ ใช่อย่างน้อยก็ดี ไม่ใช่อย่างน้อยก็ดีไม่มีตัวเขียวๆ เลเวลสำคัญมาก โอ้ดูสิมันทำอะไรกับต้นไม้เนี่ย เอ้าปลูกได้ด้วย ปลูกได้ด้วยเหรอ โอ้ อะไรวะ ปลูกได้ก็ดีสวย โอ้ชา หมู่บ้านเอเมเซียนี่ของน้อยน้อย สงสัยถึงเวลาต้องทำไอ้นี่ละ สงสัยถึงเวลาต้องทำไอ้นี่ละ <coughs> สงสัยถึงเวลาต้องทำไอ้นี่แล้ว ขวานยังไงล่ะ ไปตัดไม้มาสัก 2 ชุด พอละ2 ชุด ถามว่าจะทำอะไรนั่นเหรอ ทำบ้านดีกว่า รู้สึกเหมือนไม่มีบ้าน ใช่เราต้องทำขวาน ขึ้นมาหลายอัน เนาะ หลังจากที่ เมื่อกี้ได้พูดว่า ต้นคลิปได้พูดว่า EP นี้เราจะไปหาเหมืองกัน ก็ขอถอนคำพูดแล้วกัน เดี๋ยวค่อยไป หาตอนที่เบื้องหลังคลิปดีกว่า ใช่ จะทำบ้านออกแนว เอาตามนั้นอะ เหมือนเราอยู่เป็นเกาะเนาะ ใช่ไหม สร้างบ้านใต้น้ำไหม อะไรง่ายๆไม่ทำนะ จะทำยากๆนะ หลังจากคลิปที่แล้ว ใครดู ก็ อันนี้ ผมได้ไปเรียกไม้ว่าอะไรวะ ไม่รู้อ่ะจำไม่ได้อ่ะ เรียกชื่อผิดด้วย มันชื่อว่าไม้ เบิร์ชไม้เบิร์ช มันไม่น่าชื่อว่าไม้เบิร์ช มันน่าจะชื่อ ม้าลาย ม้าของม้าลาย ไม้ของม้าลาย มันดูสีคล้ายม้าลายมาก เราพยายามจะเก็บต้นซีด เก็บให้ทุกที่ ถามว่าทำไมต้นนี้ ชอบสีไม้งั้นเหรอ รูปร่างต้นไม้มันอาจจะไม่สวยก็ตาม แต่ว่าสีมันดูส้มๆ มันดูสวย ถ้าไปตัดกับต้นไม้หิมะเนาะ มันจะดูเป็นสีดำ สีดำส้มเนาะ ถ้าเราไปตัดกับไม้เบิร์ช เราก็จะได้เป็นสี ขาวเนาะ ไป ขุดแต่ไม้เบิร์ดนี่แหละพอแล้ว แล้วก็ขุดไปเถอะอนาคตอาจจะได้ใช้ พื้นที่ตรงนี้ ใช่อาจจะได้ใช้ อาจจะสร้างเป็นบ้านก็ได้ตรงนี้ สร้างตรงแบบริมแม่น้ำ สบายๆ ไม่คิดมาก ใช่ เนี่ยโคตรเกลียดเลยต้นไม้แบบเนี้ย ไอ้ที่มัน ต้องขุดตรงนู้นขุดตรงนี้ หาไม่เจอมั่ง เชื่อมต่อมันอยู่ตรงไหน เกลียดมากเลยต้นไม้แบบนี้ ทุกคนน่าจะเกลียดมั้งคนที่เล่น Minecraft อะ แต่ข้อดีมันก็คือมีไม้เยอะแค่นั้น ใช่ มีข้อดีแค่นี้ ถามว่าแล้วไม่ขุดให้หมดเหรอ ไม่ เดี๋ยวข้าจะเอาไฟแช็กมาเผา ผมไม่ได้เป็นคนทำลายโลก ผมยังรักษาดีอยู่ แต่ก็ปลูก แต่ขอใช้เวลาหน่อย ก็ ถ้างั้น คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้แล้วกัน เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปตัดไม้ต่อ ใช่ เดี๋ยวคลิปมันยาวอะไรพวกนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง กดให้ครบทุกอย่างอ่ะ ขอเถอะ กดได้ครบทุกอย่าง ก็ไปละ เดี๋ยวตัดต้นไม้ต่อ โอ้เกลียดมากเลยไอ้ต้นไม้แบบเนี้ย ไปละ เจอกัน